สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
เอ่อ บางทีคนก็สงสัยนะว่าดาราเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะหรือเปล่า และเราในฐานะผู้ชมเนี่ยเราพูดถึงเขาได้ไหม โดยเฉพาะเรื่องความรัก
อ่า
อาจารย์เห็นว่าอย่างไรครับอาจารย์
อ่า นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมต้องซบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
ผมสัญญาว่าจะทำให้
ครับ
ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นนักขายความสุข
อ่า
ผมจะทำให้ท่านมีความสุข
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ความสุขอ่ะ ผมจะไม่เน้นดราม่ามาอาจจะมีเล็กๆแต่ไม่เน้นแต่คราวที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับผม ครับ
ผมต้องการปรารถนาดีไง แต่สุดท้ายต้องลบคลิปไปเลยเพราะแฟนคลับไม่พอใจ
ครับ
ก็คือเรื่องของไปเปรียบเทียบโป๊ปกับเวียว่าใครเหมาะกับเบลล่ามากกว่า
อ่าครับผม
แต่นี่ผมไม่เปรียบเทียบนะ
อ่า
ผมแค่เปรียบเทียบแค่คู่ของเวียและเบลล่าเท่านั้น แต่เปรียบเทียบในมุมว่า
อ่า ครับ
ควรจะเป็นสาธารณะหรือเป็นส่วนตัว
อ่า ครับผม
อืม
ฮะ
ทีนี้นะประเด็นเนี้ยนะนะ
ครับ ครับ
ตอนแรกผมยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แล้วผมก็จะคิดเหมือนคนส่วนใหญ่ว่าเป็นเรื่องสาธารณะ
อ่า ครับผม
แต่หลังจากที่ฟังสเตฟาน
ครับ สเตฟานว่าว่าไงครับผม
นะ เนี่ยส่วนใหญ่แฟนคลับช่องเราเป็นแฟนคลับเวียใช่ไหมเอ้ยสเตฟานเออสเตฟานก็อยู่ช่องเจ็ดเหมือนกัน
ครับผม อ่า ครับผม
เอออายุก็พอกับเวียด้วยอาจจะอาจจะมากกว่าหน่อยนึง
อ่า ครับผม
นะเพราะงั้นเนี่ยบางคนอาจจะเป็นแฟนคลับสเตฟานนะ ถ้าเป็นแฟนคลับสเตฟานหรือคนอื่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับสเตฟานเนี่ยนะตอน
ครับผมครับผม
แต่ก็ไม่วิจารณ์ดีกว่าแต่ไม่แต่ตอนนี้ผมชอบเขาตอนนี้มากกว่าตอนที่สมัย
<chuckles> ครับผม
สมัยเขาหนุ่มๆเขาเล่นละครอีกนะ
อืม
แต่ทีเนี้ย
ครับ
ผมจะเล่าว่าผมก็คิดว่าเขาเพิ่งมาลุ่มลึกตอนหลังนะ
อืมอืมทำไมทำไมทำไม
แต่สเตฟานเป็นคนที่ลุ่มลึก
อ่าครับ
ตั้งแต่หนุ่มเลยผมไปดูคลิปปีสองห้าห้าศูนย์ครับสัมภาษณ์คู่กับกบสุวนันท์
ครับ ครับ อ่า
นะเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความรักได้ดีนะแต่ผมจำชื่อแต่จำไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักมากเขาไปเปรียบเทียบกับเขาไปดึงโค้ดคำพูดของกวี
อ่า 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 ครับ ครับผม
เอกคนหนึ่งของอังกฤษอาจจะไม่ได้ดังแบบเท่าแบบเชคสเปียร์อะไรเงี้ยแต่ก็ดังแถวสองอ่ะ
เออ อ่า
คืออย่างน้อยๆแต่เขาจะว่าแถวสองก็ยังดีกว่าแถวแบบกวีแบบดาดๆอ่ะถือว่าเป็นกวีที่ลึกซึ้งนะแล้วก็ถ้าคนที่เรียนวรรณคดีอ่ะ
อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
เขาจะต้องพูดถึงวรรณคดีอังกฤษต้องพูดถึงคนนี้ครับ
ครับผม
จอห์นคีตครับ
จองคีตครับผมจองคีตกล่าวว่าอะไรครับผม
เอออายุ จำไม่ได้ไง
ผู้ฟังบอกแล้วเกี่ยวอะไรกับคู่รักเวียร์เบลล่า
อ่ะ อ่ะไม่ใช่ไม่อันนี้แค่พูดให้ฟังว่าสเตฟานลุ่มลึก
อาจารย์จะเกริ่นนำเยอะ อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยประโยคเขาพูดในรายการว่า
โอเค ครับผม
คนชอบไปพูดว่า
ครับ
ความรักนั้นเป็นสาธารณะเว้ย
อ๋อเอาแล้ว
แต่เขาบอกว่าเออแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองเขามองว่านักการเมืองได้เสียงจากประชาชน
เอาแล้ว ครับผม
อันนี้เป็นสาธารณะ
ครับ
อ้าวแล้วบางคนบอกอ้าวแต่
ดาราก็เป็นของชนประชาชนนี่
ไม่ไม่ดาราก็ได้เงินจากประชาชนมันไม่ใช่นะมันได้ทางอ้อมไง
อ่า
คนจ้างถูกป่ะคนที่อ่าจ้างไปแสดงแต่เขามาขายประชาชนเพราะงั้นมันไม่ได้โดยตรงทันทีเดียว
จ้างไปแสดง อืม อืมอืม
เพราะงั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกเรื่องไง
ครับผม
แต่ก็มีคนแย้งว่า
ครับ
เออเนี่ยแต่ดาราก็ต้องพึ่งพาสตอรี่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลย
อืม อืม
ผมก็เลยให้เป็นอย่างนี้ครับ
ครับผม
ห้าสิบห้าสิบครับ
ยังไงครับ สาธารณะครึ่งหนึ่ง แล้วก็
อ่า
เอ่อ ส เอ่อ ส่วนตัวครึ่งหนึ่งเหรอครับ?
ใช่คือดาราก็ควรที่จะต้องเปิดกว้างให้คนทั่วไปเนี่ย
ครับ
ได้เข้าถึง
ครับผม
คือทั้งในเชิงของการสัมภาษณ์ทั้งในเชิงของการแบบพบปะแฟนคลับนะแต่ครั้นจะไปจับมือจับไม้อันนี้ก็ต้องอีกเรื่องนึง
อืม ครับผม ครับผม
นะแล้วก็มากกว่านั้นก็คือว่า
ครับ
เออผมคิดว่าสุดท้ายก็เหมือนเรื่องดราม่า
ครับผม
ผมว่าก็คือดราม่าได้ระดับหนึ่งแต่เขาจะบ้าเหมือนกับคู่จิ้นอะแต่ให้อย่าให้เลยออกมาเป็นนอกจออะ
อืม อืม ๆๆ
เออเขาจะมาแล้วโอ้โหแล้วเมื่อวานนี้ดุเดือดมากนะผมชอบ
ยังไงครับ?
ผมชอบอันหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
อ่าคุณชานนท์หรือใครมา
ครับ คุณชานนท์อีกแล้วเฮ้ย
มาพูดถึงว่าแบบ
แต่คุณชานนท์มารัว ๆ เยอะมากเลยนะ
อ่ะไม่เป็นไรไม่อย่าไปว่าเขาเราเน้นแต่พลังบวก
อาโอเคๆ อา โอเคๆ
เขาจะว่าแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปตอบคุณชานนท์โดยเฉพาะ
อามาๆๆโอเคๆ
อ่าแต่เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ให้จบก่อน นะอ๋อพูดเปลี่ยนเรื่องแล้วทำให้ผมสับสนนะเนี่ยคือเรื่องของดูดีเลยมึนเลยอ๋อเขาไปพูดว่าตอนนั้นน่ะมันมีปั่นกระแส
ครับผม
ที่เป็นเรื่องของอะไรนะผมก็ไม่ได้ตามนะแต่ก็น่าจะเป็นอ้ำอธิชาติกับเบลล่าหรืออะไรสักอย่างอ่ะแต่เขาบอกอันนั้นน่ะเพราะละครไม่ปังก็เลยมาโปรโมท
ครับผม อ๋อ
แต่อันนั้นน่ะก็คือมันจบตรงนั้นไงแต่บางคนไปต่อมันก็ไม่ดีไง
ครับ ครับ
เขาจะว่าคือถ้าโปรโมทถึงช่วงหนึ่งอ่ะโอเคไม่เป็นไรถึงแม้มันจะออกมาในในในรูปแบบอยากให้จิ้นกันจริงๆเนี่ยแต่อันนั้นน่ะแค่ชั่วคราวได้
ๆครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าต่อเนื่องเยอะๆอ่ะ
ครับผม
มันไม่ work ไง
อื
คือคือผมกำลังจะบอกว่าดารามีความเป็นสาธารณะระดับหนึ่ง
ม แต่เราควรจะ
นะ
เขาเรียกอะไรนะอย่าไปเอ่อ
เหมือนที่ว่างเขาบ้าง
อย่า อย่าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาเยอะ
อ่า เคยฟังไหมที่ว่างอ่ะของพอดอ่ะ
ยังไงครับ ร้องเพลงมา
ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ร่วมกันตลอดแต่อันเนี้ยคนไปเพ่งเล็งในเชิงของ
คิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอด ครับผม
คู่รักก็ก็ถูกแต่ผมว่าเอามาใช้กับในเชิงของอ่าความรักที่มีต่อดาราหรือแม้แต่พ่อแม่หรือทุกอย่างอ่ะใช้ได้หมดนะ
ครับผม ครับ
เราก็ควรจะมีที่ว่างแต่ผมว่าแฟนคลับช่องเราเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มีที่ว่างระดับหนึ่งนะ
อา ใช่ ๆๆ
นะฮะ
ใช่ๆ
เออนั่นแหละนั่นแหละผมก็เลยโอ้ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆนะที่
ครับ
ที่แบบว่าเออคือเขาแบบมีเหตุมีผลนะ
อาใช่ๆ
นะถึงแม้จะมีความแตกต่างนะ
ครับ
เพราะอย่างเพราะอย่างคุณฟาริสเนี่ยก็จะต้องมาเบลล่ามากกว่า
อาครับผม
ถูกป่ะ เออ แล้วแล้วแฟนคลับบางคนก็จะมีโจมตีเบลล่ามาแต่ไม่เยอะเท่าคุณชานนท์
อา โอเค
แต่แต่เขาก็เข้ากันได้คุยกันได้
ครับ ๆโอเค
นะ นั่นแหละแต่แต่ผมว่าอย่างเงี้ยโอเคไงคือเถียงกันไม่เป็นไรเพราะว่า
ครับ ครับ
ช่องเราเนี่ยนะเป้าหมายอันดับหนึ่งคือ
อะฮะ
นักขายความสุข
ครับผม
นะขายความสุขมอบความสุข
ครับ
อะไรที่ไม่เป็นความสุขเราไม่ทำ
ครับ
เป้าหมายอันดับสองคือเสรีภาพทางการแสดงความเห็น
ครับผม
แต่ต้องไม่รบกวนความสุขไงแต่พอคุณชานนท์รบกวนความสุขอันนี้ต้องมาคุยกัน
อา อา โอเค
นะส่วนข้อสามเนี่ยคืออะไรวะลืม
เอ่อ ยอดติดตาม
ยอดวิวยอดวิวอ่าแต่ไม่ใช่ยอดวิวไม่สำคัญนะก็สำคัญแต่เราให้เป็นอันดับสามเพราะเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนฟังมีความสุข
อา ครับ ครับ
แล้วก็มีเสรีภาพในการแสดงออกได้ยอดวิวเราจะมาเอง
อาครับผม
นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ